จบสิ้นแล้ว ฟิวรี่เปิดเผยให้สาธารณะรู้แล้ว
ก็แค่เฉพาะที่ฟิวรี่รู้
คุณสตรักเกอร์ถ้าใครรู้เรื่องงานที่นี่ก็ต้องรู้ว่าเราทำงานให้ไฮดรา
ไฮดราเชียว สองด้านของเหรียญที่ไม่มีค่าเป็นเงินอีกต่อไปแล้ว ในมือเราตอนนี้ สูงค่ากว่าทุกสิ่งที่พวกมันเคยรู้ เพชรน้ำงามที่เราเพิ่งพบเจอยังต้องเจียระไนอีก ยังมีหน่วยงานอีกหลายแห่งทั่วโลกที่ทำงานชั้นดีให้กับไฮดรา เราจะสังเวยพวกมันให้ Captain America กับเพื่อนๆยอดมนุษย์เพื่อล่อไม่ให้ได้กลิ่นเรา
และบรรดาอาสาสมัครล่ะครับ
ที่ตายก็ฝังให้ลึกเอาให้ขนาดวิญญาณยังหาร่างตัวเองไม่เจอ
แล้วที่รอดล่ะครับ
แฝดพิฆาต ไม่ช้าก็เร็วพวกมันต้องเจอกับแฝดพิฆาต นี่ไม่ใช่โลกของจารชนอีกแล้วไม่ใช่แม้ของยอดมนุษย์ นี่คือยุคแห่งอภินิหารด็อกเตอร์ ไม่มีสิ่งใดน่าสะพรึงกลัวไปกว่า อภินิหาร